สวัสดีครับวันนี้มาดู ร้อยยี่สิบทับหกให้เสียวิทย์นะครับสวัสดีครับเสียครับ
สวัสดีครับ
อืมซื้อมาจากปีแล้วรถนั่น
สามปีแล้วครับ
อ่า เสียวิทย์บอกว่าค่ายอะไรนะค่าย YouTube เหรอ
ขาย YouTube ไปโชคทองคำดำซิ่งครับ
โชคทองคำดำซิ่งครับแม่สน
เดี๋ยวฝากติดตามแน่ครับ
ฝากติดตามแน่ว่าสันเสียว่า
เออ
กันนี้ เรียกผมมาเนี่ยมันมีอะไรนะตัวเดิน
เดี๋ยวเดินครับ
ตัว
เร็วข้างหนึ่ง
เร็วข้างหนึ่ง
ไวข้างหนึ่ง
<laughs> แล้วก็บางทีเดินเดินหยุดไปเลย
ร้อนร้อนไปหยุดหยุดไป
เออ แล้วก็ซีกสายพวกสวิงพวกแขนเนี่ยอยากเบาเนาะ
ครับ
พ่อหารก็เลยมาช่วยดูว่าจะซ่อมทางโทรศัพท์กันต้องอยากเห็นหน้ากันเนาะเบื้องแนวว่าท่าน อ้าวพาชมรถ
แน่นอนเลยตัวนี้
เสียวิทย์หน่อยเอองามเพิ่นว่าสร้างวัด เช็คหลายคนเลยเพิ่นว่าบ่ได้คำอธิบายที่ดีว่าท่าน วัดสัญญาณเพลอดนี่แจ๋วครับไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ทั้ง เดินเบาเร่งโอ้โหสบายนี่แรงดันสูง แจ๋ว ห้าพัน พี เอส ไอ ขนาดเดินเบาก็โอเค คราวนี้ก็เลยมาดู อาการที่เป็นนี่แหละครับ ก็เดินไวจริงๆครับนี่มาดูซีลหัวใจนี่ก็เลยถามเสีย บอกว่าโอ้ยพอจะหารสามปีแล้วพ่อได้เปลี่ยนอยู่ว่าสั่นอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีเรื่องอื่นเลยครับต้องเปลี่ยนซีลหัวใจแล้ว เพราะว่าเป็นอาการของน้ำมัน ลัดวงจรนะครับลัด pressure มาหาตำแหน่งกระต่าย เพราะว่า มาไล่ระบบแล้ว นั่นนะครับสายเต่ากระต่ายนะครับพอจะหาไล่ดูแล้วรถอยู่ในตำแหน่งเต่านะครับตอนนี้ แต่มันสามารถขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งกระต่ายได้โดยถ้าซีลโอริงเรารั่วนะครับแรงดันสูงนะสามารถลอดมา ส่งกำลังไปหาตำแหน่งกระต่ายได้เลย เดี๋ยวก็จะให้เสียวิทย์ เปลี่ยนซีลหัวใจใหม่ได้เจ้า
ครับผม
เออเปลี่ยนเอาเองรวด
เยี่ยมเลย
นี่ฝั่งนี้ครับสัญญาณปลายสายมีปัญหาแล้ว เพราะว่า ตรงนู้นเอามาจ่อตรงนี้เจ็ดร้อย
ครับ
เนี่ยพอเราโยกไปทำงานปุ๊บ เหลือสี่ร้อยเออนี่ขนาดยังไม่ร้อน <laughs> ถ้าร้อนเหลือสามร้อยก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกทำไมมันมันช้าลง นี่ฝั่งนี้เออสวิงน้ำแขน
น้อยเลย
เออนี่เบาแท้
ครับ
ฝั่งโน้นก็พอได้อยู่แต่ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
เปลี่ยนทั้งสองข้าง
อ่าถ้าจะให้ดีเสียวิก็นี่เอาเปลี่ยนทั้งสองข้าง
ครับ
แต่สัญญาณตัวเดินนี่เป๊ะ นะครับสัญญาณไพลอตไอ้เต้าตัวเดินเนาะเขาเรียก
ครับ
ไม่มีปัญหาขึ้นเจ็ดร้อย เดินเบาทั้งสองข้าง เออวัดให้วัดแล้วล่ะ
ครับ
เวิดแนวสิเฮ็ดบ่เฮ็ดให้ดอกบาน อ่า ซื้อมาเท่าไหร่เสีย
หกสิบกว่าครับ
เออแจ๋วเนาะ เขาไม่อยากพูดอีกวันนั้นพ่ออย่าหารไปเจอหนึ่งล้านห้าแสนครับตัวนี้
หกสิบกว่า
เออผู้บ่าวซื้อมาหนึ่งล้านห้าแสนเนาะ
ไม่รู้ว่าดีไม่ดี
เออโอ้ดีครับสัญญาณแรงดันสูงเป๊ะเลยเดี๋ยวเข็มที่ผมเรียกมาดูน่ะ
ครับ อืม
เออนั่นแหละดูง่ายๆเลย ถ้าเข็มนิ่ง
สบายใจแล้วทีนี้
เอ อ อย่าเด้ออย่า
เริ่มรู้อาการแล้วสบายใจแล้ว
อ่า คือไอ้ตัวหลักๆเราไม่มีปัญหาเลยนะครับตอนนี้แรงดันสูงดีเครื่องดี เออระบบนี่ ตัวดุงตัวเดินมอตรงมอเตอร์นี่ยังของเดิมครับนี่ เห็นไหม โอ้ยของดีนะครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา ยังสภาพเดิมๆหมดนะครับ อืม เก่านอกเก่านอก ก็ย้อนอันแล้วว่ามีคนมาจอบสิซื้อน้ำเหล้าอยู่ว่าสัน
เออจอบสองเทือแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เขาไปได้ร้อยสามสิบซื้อมาจาก
<laughs> เออ
ราชบุรี เดี๋ยวนี้
อันนี้
ซื้อซื้อเมื่อกี้เนี่ยเกี่ยวข้าวแล้วนี่แหละ
ว่า โอ้เขาก็ผิด
คนอยู่คุณหาร
ผิดหวังให้เสียไม่ขายให้เขาเนาะ
ครับ มาจอบแต่ปีที่แล้วนี่บ่ท่านเบิดฤดูกาลว่าสิแกไปเลยพุ่นว่า
เออ
ผมก็
ซีลหัวใจก็เดี๋ยวจะให้เสียจัดการเอาเองนั่นแหละกับ control มือก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเดี๋ยวทักไลน์เพราะอย่าหารมาก็ เพราะว่าส่วนมากก็พ่อใหญ่ไปวัดให้เขาเพิ่นก็มิตรเปลี่ยนกันเองมันมันบ่แม่นแนวเฮ็ดยากนี่ถอดน็อตซี่ตัวแล้วก็ถอดสายก็ว่างลง เขาให้
จะได้เรียนรู้เจ้าของ
นี่เขาให้นี่มาพร้อม เขาถอดแต่ตัวนี้ใส่ซื่อ
โอ้แป้นเปิ้นยังไงเบิด
กากบาท ให้มามัดนิ่มแตะบ่ได้บาดนี้
เออจวดเลย
โอ้ยบ่บ่มีงอแงจังซี่ฟงดง คนขับก็มีแห้ง
แม่นอยู่
เออเดี๋ยวปิดเบรกเลยเด้เสียครับบ่ซ่อมยังให้เด้
ครับ
มาบอกคือซื้อว่าเป็นหยัง
อืม ก็ขอบคุณครับ
เออเออมี
ช่างได้เยี่ยมเยี่ยม
เออมีอะไรทักทายกันไปได้เลยครับเนี่ยไม่ต้องเกรงใจ
ครับ เยี่ยมเลยครับ
นะครับเดี๋ยวปิดเบรกกันตรงนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามค่ายสอสังหารกันมา รถเก่าๆก็เจอช่างแก่ๆครับ
ได้ดีแน่นอนไม่ผิดหวังครับ
อ่าอ่าครับเอาเออเอาชัดเจนชัดเจนกันไป
ได้ดีแน่นอน เออ ผมอยู่ขุขันธ์นะครับ การันตีได้เลยช่าง
เออ
สอสังหารนี่แน่นอนจริงๆเอ่อ
อ้าวค่ายอะไรนะครับฝากอีกทีนึง YouTube
โชคทองคำดำซิ่งครับ
โชคทองคำน้ำซิ่งนะครับ
ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ